ก็ได้ ขึ้นทางด่วนนะขึ้นทางด่วน อ่าบายพาส M หก ขึ้นทางด่วนแถวแถว อำเภอปากช่องครับ เป็นทางด่วน ได้ใช้ความเร็ว เขาก็ห้ามรถหกล้อ ห้ามรถบรรทุกขึ้นมีแต่รถสี่ล้อ แล่นได้แล่นนะครับ
เลขจ้า
สื่องาม หนทางนะครับวิวทิวทัศน์ก็สวย
เข้างาม
สิ่งที่
อืม
สวยงามจังหนทางอะพุทธะ สื่อเลี้ยวเลยนะบ่มีคดมีงอมายังเนี่ยเป็นทางมอเตอร์เวย์ M หก นะมอเตอร์เวย์ M หก เอาทางมอเตอร์เวย์นี่เพิ่นกับประดับ ประดับรถไฟครับ ทางกลางนะครับประประดับรถไฟงามงาม แล้วก็ทางซ้ายมือนี่ก็ มีเสาไฟ แล้วก็มีกล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิด ทุกๆห้าร้อยเมตร กล้องวงจรปิดอะ เพราะว่า กล้องวงจรปิดนี้จับความเร็ว ห้าร้อยเมตรต่อกล้องหนึ่ง อีกห้าร้อยเมตรต่อกล้องหนึ่ง ส่วนทางล่างก็มีรถทาง ทางรถโดยสารอีก เป็นทางรถรถบรรทุกรถใหญ่ แล่นนะครับ ข้างบนนี้ก็มีแต่รถสี่ล้อครับ แล้วก็ เข้าให้แล่นแค่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้ามแล่นไวครับกล้องวงจรนี้มีทุก ทุกระยะ ประมาณห้าร้อยเมตรต่อ ต่อกล่องหนึ่ง เขาติดไว้หมดเลยครับเนี่ยก็รถไฟ รถไฟก็งามงามประดิบประดับไว้ คันถ้าว่าแล่นเกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ บางทีก็ถูกตำรวจจับ ส่วนด้านขวามือนี้ก็เป็นกังหันลม เป็นกังหันลมเลยจุบูกังหันลมก็สวยสวยหัวบักใหญ่
เออ
อยู่ทางภูนะ
เออหลายอันแล้วมันได้
เฮ็ดไล่อัน
แล้วก็ทางก็โค้ง
โอ้ดีจัง ไอ้ตรงนี้เนี่ยสวย
ทางก็โค้งงามครับ เอาก็ขับรถไปบ่ไหวครับเบิ่ง
ไปประเทศญี่ปุ่นก็ก็เป็นนั่นเจ้า
ได้ได้ชม ได้ชมทิวทัศน์ความงาม
เออสวยดีนะอันเนี้ย
เขาเฮ็ดอันนี้เดียวกันเปิดแล้วบางคนรวมดัง
ตรงเนี้ย
เพราะว่ามัน เสียงดังเองวะ
กังหันลมบักใหญ่ สามอัน อันนี้ก็คือความเจริญรุ่งเรืองของ ประเทศไทยเรา มีแต่ถนนงามๆถนนสะดวก รถลาก็บ่หลาย แล่นก็ไวแป๊บเดียวก็ฮอดเออ เห็นแล้วมันนะเห็นเขื่อนแล้วมันนะ เขื่อนนะฟัง พูดนะครับอยู่ฟังนั้นนะ น้ำก็ติดภูเขา ทางฝั่งตรงข้ามก็อีเป็นทางรถไฟ
เจ็บ
ครับ
มา
มันนี่อดีต เนี่ยครับทางใต้ดินทางล่างครับทางรถยนต์นะครับ ทางรถยนต์ ตรงนี้ทางสทาง ไอ้นั้นทางมอเตอร์เวย์มันเป็นทางโค้งสวยงามมากครับ ข้างล่างก็เป็น รถวิ่งนะครับข้างล่าง รถวิ่งแล้วก็ข้างซ้ายมือ ก็เป็นเขื่อน เขื่อนไฟฟ้าเขื่อนลำตะคอง เขื่อนจังหวัดนครราชสีมา โอ้ย เอ้ยมันบ่มันบ่เห็นชัดเจนเว้ย มันบ่ได้ซูม
ลมนี่ไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นบ่ เอ่อตัวกังหันใหญ่นะครับสามตัวนะครับสามตัว สามตัวแต่ว่าเห็น ใกล้ ใกล้จะหมด เขื่อนลำตะคองแล้วเขื่อนลำตะคองใกล้จะสิ้นสุดแล้ว เหลืออีกไม่กี่ ไม่กี่กิโลแล้วถึงภูเขา ถึงภูเขาก็เนี่ยภูเขาโน่นก็
มันขาย
หมดเขื่อน หมดเขื่อนลำตะคอง
ขากลับอะ